เคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้กับช่องเบนซ์รถไถซิ่งครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ขนาดรถใหม่นะครับยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยนะครับ แน่นอนครับที่สตาร์ทไม่ติดเพราะว่าศูนย์นะครับเขาได้ทำเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้ว เป็นเซ็นเซอร์ เพื่อตัดการทำงานนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ไม่อยู่ในตำแหน่ง off นะครับ ก็ ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ปิดนะครับ เครื่อง จะสตาร์ทติดนะครับ แต่ถ้าเซ็นเซอร์เปิดนะครับ เปิดเมื่อไหร่นะครับ เครื่องจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าเซ็นเซอร์มีกี่จุดนะครับ สำหรับรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 นะครับ หนึ่งนะครับ หลักๆเลยก็คือนี่ครับ ชุดนี้นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับมาอธิบายหลักการนะครับถ้ายังดันค้างแบบนี้นะครับรถโอกาสที่รถจะสตาร์ทติดนี่ โอกาสที่รถจะสตาร์ทติดนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ครับดูครับผมสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือสตาร์ทไม่ติดนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งจุดจุดแรกนะครับ จุดที่สองนะครับ จุดที่สองจะเป็นชุดของตู้นวดนะครับ นี่ครับนี่คือเราขึ้นตู้ค้างไว้นะครับ เกิดมีเด็กอะไรนะครับ มาเล่นนะครับ แล้วขึ้นตู้ค้างไว้นะครับ ดูนะครับ จะติดไม่ติดนะครับ ก็ไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่คือจุดที่สองนะครับที่ ทำให้รถไม่ติดนะครับสำหรับ ตัวนี้เป็นตัว DC 70G พัดนะครับ นี่ครับ เมื่อดูรู้ไปแล้วนะครับ1จุด2จุดนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับนี่ครับ2จุดนะครับ คือนี่ครับชุด control นะครับ เดินหน้า ถอยหลังนะครับ แล้วก็ชุดขึ้นตู้นวดนะครับ ครับ2จุดนะครับคือนะครับ คือจะเป็นการตัดวงจรนะครับ ระหว่างไฟที่จะมาป้อนเข้า ไฟที่จะป้อนนะครับ ไปยัง ไดสตาร์ทนะครับ จะถูกตัดวงจรนะครับ คือค้างแบบนี้นะครับค้างแบบนี้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับนี่ครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ ก็จะสตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ แล้วนะครับมีบางคนนะครับก็อาจว่าแบบว่านะครับ แบบว่า ขี้เกียจนะครับ คือเซ็นเซอร์เสียแล้วขี้เกียจไปซื้อมาใส่นะครับโอกาสนะนั่นคือ พูดง่ายๆก็มักง่ายนะครับมักง่ายไม่ใส่เซ็นเซอร์นะครับเอาครับลองคิดตามผมดูนะครับถ้าเกิด มีเด็กขึ้นไปเล่นนะครับมีเด็กขึ้นไปเล่น ดันมาไว้ประมาณนี้นะครับสมมุติว่าเกียร์นะครับเด็กเล่นเกียร์ด้วยเอาไปตำแหน่ง H นะครับ คือเร็วสุดนะครับ ถ้าเรามาบิดสวิตช์กุญแจแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ นี่นะครับรถเกี่ยวมันไม่มีคลัตช์นะครับไม่มีคลัตช์มันมีแต่แผ่นคลัตช์ด้านล่างนะครับ คือมันไม่มีให้เหยียบเหมือนรถกระบะนะครับก่อนจะสตาร์ทครับ คิดดูนะครับถ้าอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับถ้าเกิด ดึงคันเร่งขึ้นนิดนึงล่ะถ้าเกิดเรารีบๆนะครับจะรีบไปออกงานแบบนี้นะครับถ้าเกิดเรามาบิดกุญแจสตาร์ทเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนครับรถต้องพุ่งไปด้านหน้านะครับ รถต้องพุ่งไปด้านหน้า 100% ครับ ถ้าเกิดมีคนยืนอยู่ด้านหน้าล่ะครับด้านหน้า เรียบร้อยครับเข้ามาตรงด้านในเลยนะครับนี่คืออันตรายมากนะครับไม่งั้นศูนย์เขาไม่ใส่มาหรอกครับ ถ้ามันเสียก็แนะนำให้ไป ซื้อมาใส่นะครับซื้อมาใส่ให้เรียบร้อยดีกว่านะครับ นี่ครับพวกตู้นวดก็เหมือนกันครับ นี่ครับ อย่าคิดว่าไม่อันตรายนะครับนี่ครับของพวกนี้นะครับอันตรายนะครับ เกี่ยวกับรถเกี่ยวนี่อันตรายหมดนะครับอันตรายหมดไม่ว่าจะจุดไหนนะครับ ขนาดตรงจุดเรานั่งนี่ครับมันยังอันตรายเลยนะครับอันตรายยังไงนะครับเวลารถ ขึ้นคันนานะครับโอกาสที่ถ้าเรา จับไม่ดีนะครับโอกาสที่จะไปด้านหน้านี่สูงนะครับ นี่ครับแล้วนะครับ มันตัวนี้เป็นรถอุ้มนะครับ DC 70G พัดนะครับ นี่ครับแต่ถ้าเป็นรถกระสอบนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ ชุดนี้กับชุดนี้2อย่างครับถ้าเป็นรถอุ้มนะครับเจอบ่อยนะครับตัวนี้ FC นะครับทักมาถามผมนะครับ โทรมาสอบถามผมบ่อยนะครับว่า ทำไมมันสตาร์ทไม่ติดนะครับขนาด ว่าตัวนี้อยู่ตำแหน่ง stop แล้วนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ตำแหน่ง off แล้วทั้ง2ตัวนะครับทำไมยังสตาร์ทไม่ติดนะครับนี่ครับมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นของ ข้อชุดท่อส่งเมล็ดข้าวนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คืออยู่ในตำแหน่ง off นะครับนี่ครับถ้าเกิดมัน on มาแบบนี้นิดนึงนะครับอย่างนี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับนี่ครับคือต้องให้มันปิดให้สุดนะครับบางทีนะครับในการย้ายนะครับ ต้องผ่านต้นไม้ต้นอะไรนะครับบางทีอาจจะมาค้างตรงนี้นะครับ ทำให้วงจรนะครับ ทำให้วงจรมันเปิดนะครับนี่ครับ คือมันจะตัดการทำงานนะครับการตัดระบบสตาร์ทนะครับนี่ครับ เซนเซอร์นะครับพูดง่ายๆก็เช็คดูเซนเซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดูนะครับ นี่ครับขึ้นแล้วนะครับอยู่ในตำแหน่ง on นะครับคือเปิดนะครับ นี่ครับเรามาสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็มาดูนะครับ ครับแนะนำนะครับตอนเรา ถ่ายข้าวเสร็จแล้วนะครับหรือขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ให้ปิดให้สุดนะครับ นี่ครับปิดให้มันสุดนะครับโอกาส ถ้าปิดไม่สุดโอกาสที่จะสตาร์ทไม่ติดนี่สูงนะครับนี่ครับแล้วก็มาเช็คพวกนี้นะครับพวกเซ็นเซอร์ตู้นวดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เดินหน้านะครับ เดินหน้าถอยหลังครับนี่ครับโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน เช็คหมดแล้วปกติทุกอย่างแล้วไม่ติดนะครับยังไม่ติดอยู่เป็นกับอะไรนะครับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราบิดกุญแจสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ผมจะสาธิตนะครับแล้ว ถ้าเกิดบิดกุญแจสตาร์ทนะครับ มันดังแบบเหมือนไฟไม่พอนะครับ บางทีนะครับขั้วแบตเตอรี่นะครับหลวมนะครับ ขั้วแบตเตอรี่หลวมก็มีนะครับมันจะส่งผลให้เสียงไดดังแป๊ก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 ตอนบิดสตาร์ทนะครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนมันมีหลายสาเหตุนะครับตัวเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับท่านที่เก่งแล้วผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับตัวนี้สำหรับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ นี่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับควรเช็คนะครับ ทุกจุดนะครับมันมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัดวงจรสตาร์ททุกจุดนะครับเป็น3จุดนะครับของรถ DC 70G พัดนะครับ 70G ก็มีนะครับรถกระสอบมี2จุดครับคือจุดนี้นะครับกับจุดนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับโดยรวมนะครับโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบนซ์รถไถซิ่งด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ